สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องพายเมษาแม่พลอย
เมษายาเยีย
ขโมย ขโมยเปิดนะคะ ดูสิว่าจะเป็นยังไง ดูดิ จะไปทางไหน จะไปทางไหนอ่ะ
ทำอะไรอีก
ทำอะไร
เอาน้องออก
อาจจะให้ป๊าป๊าออกกำลังกาย อ่ะชนชนอ่ะไม่ออกอีก เปิดจริงๆก็ไม่ออก เวลาไม่เปิดแล้วจะออก เอายังไงลูก
ชัดแล้ว
อ่ะ
ชัด
คัน
แม่มันอาจจะห่วงลูกมั้ง
คัน ไปแล้วนะ
ไปเลย
ไปแล้วนะ จะไปซ้ายไปขวา คน ไปเลย
แม่มันอาจจะห่วงลูก
ก็ก็ไม่ไปไกลแม่เขาหรอก ต้นไม้แม่เอาไว้เด้อครับ
มานี่
อย่าลงนะลูกนะ
เดี๋ยวแม่เรียก ไปหาพ่อ
ไปเลยเพื่อนไทย
นาทีเด้อ
ฮะ
นาทีเด้อ
เออน้องคงติดต่อยี่ล่ะ
กลับไปคือจริงแล้วเพิ่งเกิดออนไลน์โอนปัดอยู่เลยไหน โอนรถไม่ได้คือโอนเองคือไหนไม่ใช่ตี โอนไว้กับมึงอ่ะ เวลานั้นจะได้ส่งให้ แต่ให้มึงรอเอาเลยเข้าใจไหม เรื่องนั้นให้จัดการจัดการหมดทุกอย่าง
อ่ะชวนพ่อ
เรื่องของนะ
ฮะ
เมื่อไปตัดปุ๊บมึงเข้าเอาเลย
ชวนพ่อ
เอามึงแล้วมึงไม่เฝ้าเหรอ
เฝ้าเหมือนกัน
เออ
อ่ะชวนป๊าป๊าไปเที่ยว
ใจ
เข้าใจ
เออ
เอา
พอขึ้นได้อ่ะ
ชวนพ่อสิ เอา <laughs> ดูท่ากลางของพี่สองคนยาวน้องอยู่บ่ <laughs> เอาพ่อไม่สนใจเดินหนีไปแล้ว หมุนกลับมาทางนี้ลูกมาทางนี้ พี่พลอยพี่พลอย
ช้าช้าหน่อยก็ได้เพื่อน
ฮะ
มันมาได้ช้าหน่อยก็ได้สีขามัน
อ่ะ
เออ
อืม
มันช้าไม่ได้หรอกเขาไม่เอาไว้นาน
โอ้ยขาดหรือเปล่าแม่มัน
เอานอนเป
ขาดหรอก
ไม่ขาด
เอา เอา
พี่พลอย พี่พลอยมาแล้ว พี่พลอยดูนะคะ เออ ต้นไม้แม่จะเหลือไหมล่ะลูก
เอาออกเอาออก เอา
เอา วัน วันนี้
เอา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 แม่ห่วงแล้ว
เอา แม่เรียกแล้วลูก แม่เรียกแล้ว ไปทางไหน
ไปเปิดน้ำกิน
ไปเปิดน้ำกิน ตู้ เปิดน้ำกิน
เอา
รู้จะไปหาหมูแล้ว
อยู่นั่นแหละ
มาทำอะไรอยู่นี่หนูจะเข้าคอกเหรอ
บ้านแม่ที่นอนแม่ลูกเอ้ย อ่ะสำรวจ สำรวจพ่ออยู่กับแม่พลอยนะ อ่ะดูสำรวจ แม่เรียกเมษาแม่เรียก เมษาแม่เรียกลูก
แม่เรียกแล้ว
แม่พลอยเรียกอะลูก
จะขึ้นไปไหนอ่ะ ฮะ จะขึ้นไปไหน
สำรวจ
มาเล่นอยู่ทรายนี่เร็วมา มาเล่นทรายนี่เร็วมานี่ มานี่เร็ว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 
เหยียบไม้
มาเร็วเร็วเร็ว เร็ว
ไปไกลไม่ได้แม่พลอย แม่เรียก
จะไปเดี๋ยว อย่านะอย่าอย่า เหยียบกับพี่
เยอะนั้นเยอะเล็ก
หืม
เยอะเล็กเยอะเล็กเยอะนั้นเยอะ
ไปนู่นไปหาแม่ไปหาแม่เร็วๆ ไป อ่ะสำรวจวันนี้สำรวจ
นอนไปไหม
เดี๋ยววันนี้นิ่งมากเลย นอนเปไหมพี่บอกนอนเปไหมลูก
นอนมา นอนแล้วมา
นอนเป
นอนแล้ว นอนมาเร็ว
นอนเป
นอนมา
เออ
นอนเร็ว
ไม่ให้พ่อนอนถอดออก <laughs> เอาแล้ว <laughs> อาจจะนอนจริงๆนะ หนูจะ
นอนอะไร นอน
หนูจะนอนได้ยังไงอะลูก
ได้
เอาเอา เอาเอา เอาเอา
ทำไมมันมืดจังเลย
เอาเห็นพ่อนอนเมื่อกี้จะนอน เอา มันใช่ไหมน่ะลูกเอ้ย เอา
เอามา
พอดีอะเปพ่อขาด
ดึง
เอา เอา
ไปแล้ว
ติดติด ติด โอ้ย เอาเอาเปขึ้นลูกเอาเปขึ้น
บาดมือเด้อบาดบาดขาเด้อ
เอาเปขึ้นลูก เอาเปหนีน้องเลย เดี๋ยวไอ้นี่พอแล้ว
โน่ ใจเย็นๆ
เดี๋ยวท่อเหล็กก็ไม่ได้เก็บท่อเหล็กออก เดี๋ยวท่อเหล็กบาดขา
อย่า
อย่าเอาเป เอาความสนใจอยู่ที่เปนะคะตอนนี้
มันหนักไหมนี่แม่
ฮะ หนัก หนัก
เพราะเขาไม่ถึง
ไปแล้ว ไปแล้ว มันจะบาดขาลูก
ทำไมชอบปีนจังเลย
คอยดูนะคอยดูคอยดูท่อนเหล็กพากิ้งคอยดูท่อนเหล็กพากิ้ง
โอ้ย
เมษาเดี๋ยวสังกะสีบาดลูก
จะปีนเลยนะ อย่าดื้อสิ เสาเนอะไอ้จ๋า
เนื่อ
เสาไหม
เมื่อแม่ไม่ได้เอาแม่ออกมาให้ด้วยก็นิ่งนะคะไม่วิ่งไม่อะไร
อย่าน้องจะนั่งโต๊ะ เอาปีนขึ้นไป
จะขึ้นไปไหนลูกที่นอนแม่
อย่าดึงนะอย่าดึง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วไปแล้วได้
เอา
เอาออกลูก
มันติดขาดนะ
ไม่ใช่มันจะขาดอันมัน
เอามาดิ
ตามแล้วตามแล้ว
ตาม
ไปไหน เปิดตู้เย็น
อ่ะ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 
เอาเย็น
อ่ะหรือกระจาย เอา เอาเอา
มานี่แล้วมานี่
ไปหาพ่อพ่อเรียกนั่น
เร็ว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 
นู่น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 เร็ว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 พ่อมีอะไรให้นู่นเร็วเร็วพ่อเรียก ฮะ พ่อเรียกนู่น
ไม่สนใจหรอกเรื่องเล่นน่ะเล่นแล้ว
ออกมาก็สำรวจอย่างเดียวไม่เล่นนะ
กินยากเหมือนไม่พอกิน
อ้าว
อ่ะ อ่ะ อื้ออื้อมดแดงไฟกัด นี่ค่ะ อ่ะชึกชึก มีความสุข ระดับหนึ่งที่ได้ออก อ่ะ แต่แม่ห่วงลูกมากเลย ต้องพ่อต้องไปยืนอยู่กับแม่
เรามามาเก็บที่เลยเวลานี้
ฮะ
เวลายังไม่เข้า
เอาน้องมาถอนหญ้าไหมจ๊ะให้น้อง
ฮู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 
ไป
แม่เรียกอะลูก แม่เรียก
จะเดินไปไหน
เอา เอา
อ่ะ
อะไรมันเกะกะฉัน ไปแม่เรียกนะ ไป น้องถอนหญ้า
เอานี่
ไปแล้ว
ออกจากแม่มันไม่ได้เลย
มานี่แล้ว
ไปทางนู้นไปทางนู้น ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว
อ้าว มีอะไรมาทางนี้มีอะไรมา
ไปทางนู้นต้อนน้องไปฝั่งนู้น
เอามานี่
ต้อนน้องไปฝั่งนู้น
เอาแบบนี้แล้วไม่ช้านี่นี่นี่ ไปแล้วแล้ว
ไปไป
เชิญสาวนะ
ง่ายจริงๆเนาะ
เสาไฟแม่เอาไว้นะลูกแตกไปแล้วหลอดหนึ่ง ไป เข้าบ้าน
จะเลี้ยวไปไหน
ไม่เข้า เอาโอปอเอาหญ้าโยนเข้าไปโล่จะได้เข้า เอาหญ้าโยนเข้าไปข้างใน เข้าบ้านหนุนพ่อดึงกลับมาพ่อดึงไปกลับไป
กลับมา
สู้สู้แรงพ่ออุ้ยสู้สู้ ไปเร็วๆไปเล่นโพมี่
มาแล้วมา
ออกมาออกมา
โอ้โอ้
โอ้โห
ไปเลยนะมาเอามาหยุด
การ เลยอีก <laughs> เลี้ยวเลี้ยวลูกเลี้ยวเข้าบ้านเอาสู้ พอแล้วแม่หวง เอาออกวันละนิดวันละนิดโอเค
บ๊ายบาย
ไปไปใส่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 
เอ๊ะ ใส่เร็วๆลูกใส่เร็วๆปอช่วยกัน <laughs> ยังพ่อพ่ออยากเที่ยวอยู่นะพ่อว่า
หมุนเลยหมุนเลยหมุนเลย
ออก
พ่อพ่อพ่อ
หมุนเลย
ยังยังอยากเที่ยวอยู่
หมุนเลยนะหมุนเลยนะ หมุนอีกเออนั่น
ยังอยากเที่ยวอยู่เอา
วันหลังวันหลัง
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกใหม่ลูก แม่หวงมากเลย คอกจะพัง
ออกสำรวจบ้านแล้ว
เออออกสำรวจบ้านที่นอนเกือบพังนะคะ อืม
มาง้อแม่ก่อน
มาง้อแม่ก่อน ง้อแม่พลอยก่อน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของน้องเมษาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ